ค่ะไปปิดท้ายกันเลยนะคะที่การจัดกิจกรรมแสดงมุทิตาจิตต่อผู้สูงอายุเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของชาวชุมชน ณ นครเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาค่ะที่บริเวณริมคลองถนนวัชรีบำรุงตำบลบางนาคอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะคะซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะจากชาวชุมชน ณ นครและชุมชนใกล้เคียงนะคะทั้งนี้ค่ะกิจกรรมดังกล่าวนั้นก็เพื่อเป็นการให้ชาวชุมชนได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญของประเพณีวัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ
ส่วนเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา ณ บริเวณริมคลองถนนวัชรีบำรุง ตำบลบางนาค อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส นายไพศาลสุกิจจานนท์ ประธานชุมชน ณ นคร พร้อมด้วยคณะกรรมการชุมชนและชาวชุมชน ณ นคร ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมแสดงมุทิตาจิตผู้สูงอายุเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ โดยได้รับเกียรติจากนายอุดมเด่นสันติกุล รองนายกเทศมนตรีเมืองนราธิวาสร่วมในกิจกรรมสำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นมีพิธีทำบุญทางศาสนา โดยมีพระสงฆ์จำนวนห้ารูปสวดมงคลคาถา การส่งน้ำพระพุทธทักษิณมิ่งมงคลหลวงปู่ทวด และองค์จตุคามรามเทพเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมทั้งการรดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุ เป็นการแสดงออกถึงความเคารพนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ที่นับถือและผู้มีพระคุณ เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที ส่งเสริมให้สังคมตระหนักถึงความสำคัญของผู้สูงอายุ รวมถึงส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม และสถาบันครอบครัวในการเอาใจใส่ดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งผู้สูงอายุนั้นเป็นวัยที่มีคุณค่าสำหรับลูกหลานชาวไทยทุกคน เพราะเป็นวัยที่ผ่านประสบการณ์ในแต่ละช่วงอายุอย่างมากมาย จนสามารถถ่ายทอดประสบการณ์เหล่านั้นให้ลูกหลานได้ปฏิบัติตามกัน และเป็นวัยที่สามารถสร้างความสัมพันธ์อบอุ่นให้กับลูกหลานในครอบครัวและในชุมชนได้เป็นอย่างดี ตลอดจนสร้างคุณงามความดีต่างๆที่ประจักษ์และเป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อให้ลูกหลานได้ถือปฏิบัติตามกัน
ชนเนี่ยเราจะประชุมกันว่า
ด้านนายไพศาลสุกิจจานนท์ประธานชุมชนณ
ในประเพณี
นครกล่าวว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นนี้ได้รับการสนับสนุนจากทางหน่วยงานเทศบาลเมืองนราธิวาสมาทุกๆปี
งานสงกรานต์เนี่ยเราจะต้องจัดมุทิตาจิต คำว่ามุทิตาจิตเนี่ย
ซึ่งทางชุมชนได้จัดกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูต่อผู้สูงอายุ ให้เด็กและเยาวชนได้ตระหนักและเห็นคุณค่าของประเพณีไทยอันดีงาม การรักษาและสืบสานประเพณีไทย อีกทั้งผู้สูงอายุได้พบปะและทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อเกิดความสนุกสนาน โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากชาวชุมชน ณ นครและชุมชนใกล้เคียง ตลอดจนเจ้าหน้าที่จากหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสที่ สามสิบสาม กองทัพเรือ
งานสงกรานต์เนี่ยเราจะต้องจัดมุทิตาจิต คำว่ามุทิตาจิตเนี่ยมาจากรดน้ำผู้สูงอายุ
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่ว่ารดน้ำผู้นะรดน้ำผู้สูงอายุมุทิตาจิตให้กับผู้สูงอายุเพื่อเป็นสิริมงคล ครับผู้สูงอายุก็จะได้สืบสานวัฒน วัฒนธรรมประเพณีไทยเอาไว้นะครับลูกหลานให้ลูกหลานได้ประทับใจมีความรู้สึกว่าเป็นใกล้ชิดกับคุณคุณปู่คุณย่านะครับ
นอกจากนี้แล้วทางชุมชนยังได้มีการจัดการแข่งขันพายเรือ ซึ่งเป็นกีฬาพื้นบ้านบริเวณคลองถนนวัชรีบำรุง ให้กับผู้สูงอายุได้เข้าร่วมแข่งขันและรับชมกัน โดยได้รับความร่วมมือและสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสที่ สามสิบสาม กองทัพเรือ ซึ่งบรรยากาศการรับชมการแข่งขันนั้นเป็นไปอย่างสนุกสนาน เพราะได้เห็นทั้งสีหน้าแววตาและรอยยิ้มของผู้สูงอายุอย่างมีความสุข ขณะที่ทางทีมข่าว NCTV เคเบิลทีวีคนนรา ได้สอบถามถึงความรู้สึกของผู้สูงอายุ พบว่าผู้สูงอายุในชุมชนแห่งนี้ต่างรู้สึกดีใจและซาบซึ้ง ที่ทางประธานพร้อมคนในชุมชน ณ นคร ต่างพร้อมใจช่วยกันจัดงานดังกล่าวขึ้นมา และยังได้ให้ความสำคัญกับวันผู้สูงอายุที่เป็นการสืบสานประเพณีโบราณอีกด้วย
แล้วมาอยู่ที่นี่นานหรือยังอะคะ
ก็ตั้งแต่เริ่มปีสองพันห้าร้อยอยู่รุสอก่อน
ค่ะ
อยู่รุสออ่าสามสิบกว่าปีแล้วก็ย้ายมาอยู่อยู่ที่นี่
ค่ะ อืมแล้วกับชุมชนที่นี่เรามาร่วมงานประมาณกี่ครั้งแล้วคะ
ก็หลายครั้งกันนะจะไม่ได้นะแต่ว่าตรงนี้สองครั้ง
ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่สองนะคะ
ตรงนี้สองครั้งครับสองครั้งมาร่วมเขา
แล้ว ค่ะ
เมื่อก่อนก็จัดทางโน้นข้างหน้า
อ๋อค่ะปกติอยู่กับลูกหลานที่บ้านกี่คนคะ
อะไรครับ
อยู่กับลูกหลานที่บ้านประมาณกี่คนคะ
อ๋อครับก็ทั้งลูกทั้งหลานก็หกเจ็ดคน
ค่ะ อ๋อแล้วในวันนี้มีลูกหลานมาด้วยหรือเปล่าคะในวันผู้สูงอายุไม่ได้มา
เอามาไม่มา ภรรยาก็ไม่มาวันนี้
อ๋อ
ก็อยู่บ้าน
ค่ะเราอยากถามถึงความรู้สึกนิดหนึ่งได้ไหมคะเกี่ยวกับในวันนี้ลุงมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อครับ คือว่าเขาจัดงานนะนะ
ค่ะ
ก็จัดได้ดีมากครับ
ค่ะ
คนคนในชุมชนเนี่ยเขาร่วมมือใช่ไหมตามที่เห็นมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็ต่างคนต่างช่วยกัน
ค่ะ
สลากกันเล็กๆน้อยๆตามมีตามเกิดว่าอย่างนั้นตามภาษาบ้านเรานะครับครับส่วนความรู้สึกของผมผมว่าถ้าเขาได้จัดแบบนี้ทุกปีทุกปีความความกระชับความความเป็นเพื่อนความเป็นญาติพี่น้องกันเนี่ยมันทำให้ลึกซึ้งครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำให้เข้าใจกัน
ค่ะ
มีปัญหาอะไรเราแก้กันได้เห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
หันหน้าเข้าหากันครับ
ค่ะ
มาอยู่ลาวหลายปีเลยค่ะ หลายปีค่ะ
ค่ะ ดั้งเดิมเป็นคนที่นี่หรือเปล่าคะ
คนที่อื่นค่ะ
อ๋อ
คนสงขลาคนสงขลาค่ะคนสงขลามาอยู่
คนคนที่ไหน อ๋อแล้วเหตุผลอะไรถึงย้ายมาอยู่ที่ชุมชนณนครนี้คะ
พอดีแฟนเขาสอนอยู่ที่แม่นางตายอ พอเขาปลดเกษียณก็เลยมาซื้อบ้านอยู่ที่นี่
อ๋อค่ะ อ๋อมาซื้อบ้านอยู่ที่นี่ค่ะแล้วตอนนี้คุณป้ามีลูกหลานประมาณกี่คนแล้วคะ
ค่ะ มีลูกเหรอคะ
ค่ะลูกหลานกี่คนคะตอนนี้
มีลูก ลูกชายหนึ่งคน ลูกสาวสองคนค่ะ
อืมค่ะแล้วในวันนี้มีลูกหลานมากับคุณป้าบ้างไหมคะในงานวันนี้
ลูกหลานเหรอคะ
ค่ะ
มาด้วยกัน หรือว่าไม่ใช่ลูกหลานก็เหมือนกับลูกหลานเรามาพร้อมกัน
อืม อ๋อค่ะแล้วความรู้สึกของป้าในวันนี้ที่เขาจัดงานวันผู้สูงอายุที่เขาเห็นความสำคัญในวันนี้ป้ารู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมาก
ค่ะ
ดีใจมากที่สุดพอเห็นกันแล้วรู้สึกว่าพร้อมเพรียงกันนะคะ
ค่ะแล้วความรู้สึกกับคนในชุมชนคะรู้สึกยังไงบ้าง
มันถ้าเราคิดแล้วก็มันดีมากอะมันพร้อมพร้อมทุกอย่าง
อาค่ะ
ขอให้บอกทางชุมชนพร้อม
ค่ะ
พร้อมทุกอย่างค่ะ